อืมปื้ยแม่ ลำแม่เนี่ย อ่าครับมา มาชมปูกันครับนี่ลูกน้องเข้ามาแล้วครับ นี่
แต่นี่มันป้ามันปลา
ปูม้าล้วนๆนะครับปูม้า สดๆนะครับเพิ่งขึ้นมานะครับ นี่แหละครับน้ำแห้ง นี
อย่าย้าแต่ปุ๊บมือเลยอ่ะ
่แจ๋ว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  แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ปูครับ
เออโอ้เต็มคันรถแล้วล่วงไหวเปล่า โอ้ยไหวดิ อืม ยิ้มเลยหน้าบานเลยปูเพียบ อืม
โอ้ยสิบโลสอง
อืม
เฮ้ยสิบโลเจ็ด
นี่ปะปน ติดกันทุกคนนะแต่ด้วง อันนี้ของใครนี่
วัน
มันยังไม่หมดอีกกับปูหน้าบ้าน
ยัง
อืมปูปูเพิ่งเข้า
ใจเย็นเถอะ
มีมีลุมกระดิ่งกระดิ่งนี่
อืม
เก้าโล ปกติมันหาได้สองสามวันมันก็ต้องหมดแล้วนะปูหน้าบ้านเนี่ย
สดสดจ้า
มันมีลุม
มันมันยังไม่ยอมหมดอีก
ยังยังยัง
โอ้ตะกายเรา
แล้วแล้วมันไม่ได้ติดแค่บ้านเราไงพี่พี่ชิด
สด ฮะ
ทั้งฝั่งบางละมุงทั้งฝั่ง
โดนหมดละ
พัทยาเขาก็ติด
มันจะเป็นช่วงฤดูกาลจะมันไม่หมดมันไม่หมดหรอก
โอนสิบสามโลสอง
ไป ไปเราเราไป
ฟันในหมูฟันวันนี้เว้ย
ทำไมหน้าหนูมันไม่ชื่นมื่นเลยอะ
ฮะไอ้ต้องชื่นมื่นดิ ได้ปูก็ต้องดีใจสิ อืม เฮ้ยของใครนี่
ดู
กระด้วงอวนไม่ได้ลงเวทมนต์หรือไงก็ไม่รู้เจ็ดโล
<laughs> ยังดีดีกว่าตอนที่ได้สองสามโลเนอะ
เขาก็ท่าหัวเหมือนคนอื่นนะแต่ไม่ได้
อืม อืม ของในน้ำ ขายจ้าขายขายสดๆเลยจ้า
ใช้เพื่อนเลย
เยอะวันนี้เยอะ
เอาเลย
อืม
นี่ เจ็ดโลสอง
สดๆปูม้าสดๆนะ
ดูเลยไปหา มันเราเลยเราเราไป
ต้องช่วยยกคนยกคนเดียวไม่ได้หรอ
นะ อ่ะ
ฮะ หมดไม่ถึงหกสิบโลหรอกตะด้วง
อ่ะ
คูณเหลือ
สามคนยกว้าว ไปกิโลวะหมู
ตีเป็นเก้าโลครึ่ง
เอ๊ะไตเลยทำไมไตเลยวันบักลำไปละ
จ้าร้อยโล
ของมัมคือมัม
อะไรกับเขานี่
จอกโอ้ทางตะกา
ฮะ เนื้อปู
โอ้ยตะกาตั้งสองใบ
เออ น่านน่านน่านเอาแล้ว
เนี่ยโลหก
โลแปด
อืม
โลแปดเดี๋ยวโลหก
ขีดหนึ่งเองเนี่ย
อืม
ขีดได้จะเลย
ไม่ถึงขีดมั้งเนี่ย
<laughs>
ยังจะรู้
ไม่ถึงด้วยนะ
ถึงอะ ถึงละ
ไม่ถึง ไม่ต้องไม่ต้องคัด คอยซักคอย
ใช่ ต้องไปคัดอีกนะครับ คัดแยก นะครับ คัดแยกปู ตัวเมียตัวผู้ปูไซส์
ให้กระดุ้งยกขึ้นนี่เลย
กลางไซส์เล็กไซส์ใหญ่ นะครับ
เอ๊ะหลบให้กระดุ้งยกขึ้นให้ก่อนไหม
ตัวใหญ่ๆ แอบกำลังดีอยู่ใหญ่ๆแค่นี้ จิ๊บจิ๊บ กระดกทีเดียวหัวไม่ทิ่มหรอกเนาะ <laughs> นี่ครับ สดๆนะครับ สนใจทัก inbox มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแยก มีกี่ลำวะเนี่ย
สองลำครึ่ง
อ๋อเฮ้ยอีกครึ่งลำมาจากไหน
นะ อีกครึ่งอีกครึ่งลำ มัน
ขึ้นยังไม่หมด
<laughs> มีสองลำครึ่งด้วย โอ้ยหนอ
ขึ้นยังขึ้นยังขึ้นยังไม่หมด
เออ ครับ สนใจ inbox มาเลยนะครับ